ตอนนี้กำลังจะลงชื่อรายงานตัวนะคะ
ส่งกล่องมาทั้งหมด
ผู้ใดมาแน่เบิ่งเด้อพี่น้องแดนเซอร์
เร็วๆอย่าอย่าแห้งอย่าแห้งมันไงมันไงลูกมันไงมันไงขอลองขอลอง
<laughs>
อย่าคอยแต่คืองานคือไงมาค่ะ
แดนหญิงเร็วลูกมาลงชื่อเร็วมาลงชื่อ
ลงชื่อค่ะพี่ จะรู้ว่าใคร
เขียนหนึ่งสองด้วยนะลูกหนึ่งเขียนเลขพร้อม
เขียนหนึ่งนะ
<laughs>
ไปนั่งรอโอ้ยเขียนถอดอย่าอย่างแห้งไหลโอ้ย
แม่ตันแม่ตันจมูกก็ด้วย
อย่าอย่างแห้งก็ลูกมันไงไงยี่หลี
เดี๋ยวมันเข้าจมูกแม่แม่หันจะบ่อิ่ม
แม่จะดังยืน ขอชื่อที่ติดต่อได้นะคะชื่อสองชื่อสามคือโนหนูนาหนึ่งธิดาเออ
เออ
ทำได้ผู้เดียวมาค่ะใครสั่งของเซเว่นไปเอาเขามาแล้วนั่นชื่ออะไรชื่อแจ็คไหมน่ะ
โอ้ยโอ้ย
พี่มิตร
ฮะ
ลูกแก้วน้องลูกแก้วน้องลูกเกดน้องลูกนิมิตเจลูกแก่แล้วก่อนนะลูกกิดลูกกอก
ว้ายอุ้ย
คุณน้องกล้าอีกล้าอีกล้าพวกอันนี้ลูกน้องลูกแก้วน้องลูกแก้ว
ผู้ชายมาค่ะขอที่ติดต่อได้หลังเวทีนะคะขอชื่อเลข
อันนี้รายงานตัวนะคะลงชื่อผู้ใดมาแน่ๆอันนี้ยังมามายังไม่หมดนะคะมายังบ่เบิดแต่ว่าลงชื่อไว้ก่อน
มาเขียนมาเขียนมาเขียนนางยุหันกับมาเขียน
ครูปอจะได้อ่ารวบรวมว่าห่างเครื่องผู้ชายมีกี่คนผู้หญิงมีกี่คนนะคะแล้วขาดแดนเซอร์อีกกี่คนนะคะเอาผู้ใดเนี่ยผู้ใด
ปักกุ้ง
ผู้ใด
ปักกุ้ง
โอ้ปะกุ้งปะกุ้งอะไรปะกุ้งป่าสดบ่อ๋ออุ้ยปะกุ้งป่าสด
เห็นยายโดมไปทางนี้
ยี่สิบเอ็ดน่าจะยุบ
ยายโดมกำลัง
ไม่เห็นปากสี่โล
มาแล้ว
สี่หกสิบสองห้าสามหกเจ็ดห้า
อุ้ยเยอะอยู่นะพี่น้องหลายอยู่ได้นี่ขนาดมาประท่านในเบิร์ด ผู้หญิงก็ยี่สิบผู้ชายก็ยี่สิบ
อะไรก็ว่าไป
อืม
ผู้ชายตอนนี้
ยี่สิบแล้ว
ผู้ชายยี่สิบ
อืม ผู้หญิงก็อีกคนนึงก็ยี่สิบ เนี่ยผู้ชายยี่สิบแล้วโอเคตอนนี้ยังมาไม่หมดนะคะ
รถไฟสูง อาแดนเซอร์ไปไหนกันหมด
น้องอาร์มไม่มาหรอคะน้องอาร์มยังไม่มา
ไปขี่ลูก
ฮะ นั่นหลักฐานตามนะ อาร์มมาพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้จะมาอีกเยอะ
น้องจีนก็เต้นกับโมนะคะอ่ะน้องจีนสู้ๆน้องจีน <laughs> น้องจีนสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
หกเจ็ดแปดมา
อ่ะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอิงสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเลิศสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเลิศหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งเออเออเออหนึ่งเออเลิศเลิศ หนึ่งสองสามเออเลิศโอ้ยฉันนับไก่นี่สวยสวยค่ะ
พี่น้องคะ บ่ได้เต้นโดนแล้วค่ะ ปกติก็เคยเต้นอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าบ่ได้เต้นโดนหรอกเกือบปีหนึ่งเต็มๆอะค่ะพี่น้อง
เออ เมื่อเมื่อกี้นี่แม่เบิ้งน้องกินเต้นน้องกินก็ เพิ่งไหล
ค่ะแม่
ได้ได้ได้เอออันอันนี้
ไหลน้ำเพลินนะคะ
อันนี้ก็มือแรกหนึ่งเนาะ
แม่ค่ะมือแรกตื่นเต้นแห้งค่ะพี่น้อง
คัน เนาะมาหอดจากโมง
เพิ่งมาหอดค่ะมาหอด
มาหอดแล้วก็เข้าซ้อมเลยวิสุดยอดสุดยอดสู้ๆลูกสู้
มาคำเป็นยังสี่แล้วแม่
ๆโอเคโอเค
ให้จิกขาไม่ได้ยกขาซาร่า อ่ะโพสไว้อ่ะ อ่ะไหนอยู่ไหนล่ะ โอ้ตายแล้ว อ่ะเราอีกมุมหนึ่งพ่อบอก
มาแล้วค่ะ สวัสด
แดนีเซอร์แถวหน้าเนี่ย
พระเอก ฮะ
แดนเซอร์แถวหน้า
เลอ
หน้ากองไหม
ฮะ
หน้ากอง
บอ บอเบิงแถวหน้าวันนี้เพื่อนก็สิยืนมาพระเอกโบก็เต้นเก่งนี่แหละเนาะโอ
หน้ากองคุณเมียคุณคือมันเทิงห้างกอง
โอ้ขึ้นไปทั้งหัน
เลยโลกถอยลงไปเกิน
สวัสดี ตีแฟนคลับแฟนหมอลำเด้อพี่น้องเด้อ
หมอลำที่ได้เต้นเนาะเขาก็ได้เต้นเนาะเขาก็ต้องมาเอาทานะครับเจ้าแต่บ่ว่าเต้นท่าอหย่างแม่ก็มาเอาทา
อืมอืม
เต้นท่าอหย่างแม่นี่ เต้น ที่หลีสอนไม่ได้
เขาก็เศร้าไปเลย
สาวไปเลยสาวคือขับปุ่นนี่ป่ะแม่
เศร้าไปเลย
<laughs> เฮ็ดจังไดก็
เศร้าไปเลย เขาเศร้าไปเลยลูกเพราะว่ามันจะมีผือ กับมีไหล
เออเออ
เขาจะเอาผือมันซ่าเขาต้องเอาไหลมันจะ
เออเออ
อ๋อ
ไหว
เออเออ
พระเอกโบมานานแล้วเนาะ
ถือว่าถือกระซังมันต้องต้องไหลไหลไหล
พระเอกโบมานานยัง
ต้องต้องหมุนมันบ่
เฮ้ยมาฮอดมาให้ทันแล้วประเดี๋ยวจะไม่ทันแล้ว
ต้องเรีย
เอามาพร้อมที่
สู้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 
แถวเพลินขึ้นมาขยับขึ้นมา
โบขึ้นไป ให้โบขึ้นไปบีมขึ้นไป ไปโบโบโบขึ้นไปมันเป็นมันเป็นเขาเปลี่ยนแถบกัน
ขึ้นมา ขยับอ่ะคราวนี้ขอสับวางได้ไหมอย่าเป็นแถวแบบนี้มันมันเดี๋ยวมันไม่เห็นกัน สับวางไว้อ่ะสับวาง อันนี้หนูมาอยู่นี่สิลูกอ่ะหนูเชิญเชิญจ๋า
ฉีกแขนตรงๆ
คราวนี้อ่ะโอเคใส่แมสกับลูกเพราะว่า
ใส่แมสนะคะขี้ฝุ่นมันไหล
มัน งานเลยมันเป็นคนละอ่อนว่าอย่างบ่ที่เป็นวัด
ใส่แมสนะลูกใส่แมสนะคะเอ้า
เลิกงานแบบว่าบัดนี้เต้นเป็นเรื่องใส่
ผู้ใดอีหยังนี่
เป็นใครได้ได้ที่เป็นใคร
เอาอันหางเครื่องไม้บ่คะนี่
จ้า
หางเครื่องไม้มาแต่บ้านใดเนาะคือคนของมันยุ่มมาย่อย
ว่ามาท่านหมูแม่จ้า
หางเครื่องไม้มาแต่ใส่พี่น้องเมืองเด้อ
มาท่านหมูแม่จะสิซ้อมเต้นมาท่านหมูจ้าเดี๋ยวหนูของไปก่อนหนูของไปก่อนจ้าแล้ว
หาขวาคนนึกว่าดันหางเครื่องไม้แท้ๆพระเอกต้น <laughs> ขี้ฝุ่นเยอะ ใส่มงใส่แมส อันนี้หาหางเครื่องไม้บ่คะนี่
แม่นจ้า
ซื้ออย่างเนาะคะนี่
ชื่อน้องอันจังครับ
น้องอันจังหางเครื่องไม้
แม่นครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
<laughs>
ฝาก
เดี๋ยววันนี้ยังไม่รู้เลยใครคนใหม่คนเก่าก็ซ้อมไปกับลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้อะไรเราค่อยประชุมรวมกัน
อืม วันนี้บอสมาคุมงานเองนะคะ
นะ เดี๋ยววันนี้
เรากำลังเตรียมงานซ้อม
นะครับเราซ้อมกันไปถือว่าเอ็กซ์ไซส์
เอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ทักทายร่างกายกันบริหารร่างกาย นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดนะครับใส่แมสแล้วก็ นะฮะซ้อมไปเรื่อยนะ
เกกุ้ง รถรถพ่วงซิ่งรถน้ำพ่วงซิ่ง
อ่ะแถวเพลินอ่ะลงไป แถวต่อไปขึ้นมา
แม่แม่เจ็ดแปดก็เจ็ดหนึ่งสองสาม
ค่ะค่ะ อ่าขึ้นมาค่ะ
ห้าหก
ขึ้นมาค่ะ
โบขึ้นไป
ประโยคประโยค
โบ
แยมอ่าแถวอ่าแถวหัวเขียวขึ้นมาลูก ประโยคเป็นคนสุดท้ายเลย นะคะ อ่ะฟังนะ
บัววัชรามาแป๊บเดียวบัววัชราเป็ดแล้วพี่น้อง
ฟังนะ เดี๋ยวแม่จะให้แบบนี้อีกสามรอบ
หนึ่ง ละหมุนมาฉีกเออ
นอกนั้นเด็กเก่า หายไป เหลือแต่เด็กใหม่นะคะ เด็กที่ไลฟ์สดจะหายไป แล้วพวกหนูต้องเต้นให้ได้ อีกสามรอบนะคะ
เหยียดหน้า
อ่าเด็กที่ไลฟ์สดออกไป
โอ้ยใกล้ได้แล้ว
เด็กที่อยู่ในกลุ่มไลฟ์สดออกไป
ต้นก็ต้นต้นก็อันนี้ เออต้นก็ได้แล้ว
เปิดขึ้นมาอีกลูกเปิดขึ้นมาอีก
โบโบโบก็กำลังเออ
เด็กที่อยู่ในกลุ่มไลฟ์สดออกไปก่อนเปิดเลยพัดลมมีอีกเอามาเปิดถ้าร้อนอ่ะ
ไปนี่ ฉีกนี่
ไปลากปลั๊กลงมา
อ่ะโอเคครับพี่น้องพอกันไหมค่ะพอกันไหมคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
เอ่ อ ไม่ได้จะเอามาเกงนะลูกแม่จะดู
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่นะคะตอนนี้กำลังซ้อม
นะ อีตีเข้ามาสี
กำลังซ้อมแดนเซอร์ตอนนี้มาประท่านได้เบิดนะครับพี่น้อง
ตีต้องร้อยเปอร์เซ็นต์กว่านี้ค่ะลูกเข้ามาอีกค่ะ
มายังไม่ทันหมดนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ฝากกดติดตาม
พี่โบไปไหนพี่โบ
ช่องตองอูรำเพลิน Official ด้วยพี่โบเพิ่นถามหาคู่ถามหาพี่โบ
เข้ามา แล้วใครอีก
นะคะพอกันใหม่คลิปหน้า
อีกรอบหนึ่งนะลูกเดี๋ยวแม่จะเอาช้ากว่านี้ให้
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะคะแม่น้องต้องขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
อ่า ตี มาข้างหน้า ได้ไหมเนี่ยสีได้ไหมเนี่ย